เจ เค โน สวัสดีค่ะ บ้านพร้อมที่ดินนะคะ เป็นบ้านชั้นเดียวค่ะ ตั้งอยู่ตำบลหนองเหียง อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรีนะคะ อยู่บนที่ดินขนาด สองไร่ แปดสิบเจ็ด ตารางวา พร้อมบ้านพักหนึ่งหลังค่ะ สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว หนึ่งห้องรับแขก มีบ่อน้ำ มีหีน้ำไฟครบนะคะ บรรยากาศดีๆ ความสงบส่วนตัวท่ามกลางธรรมชาติเลยทีเดียวนะคะ ห่างจากตัวเมืองพนัสนิคม เก้า กิโลเมตรค่ะ ราคา หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ที่ดินเหมาะสำหรับการอยู่อาศัยสำหรับท่านที่ชอบความสงบค่ะ ไม่ชอบความวุ่นวายนะคะ เดินทางก็สะดวกต้องแปลงนี้เลยค่ะ สนใจนัดชมแปลงจริงได้นะคะ มีเบอร์ติดต่อผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิปให้แล้ว ในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ